BOY NEXT DOOR หล่อต้องแชร์
สวัสดีครับสาวๆชาว 2Piece นะครับผมน้ำมนต์นายกฤตนัย อาสาฬห์ประกิตครับตอนนี้ก็เพิ่งจบจากคณะการสื่อสารมวลชนมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับ ตอนนั้นเข้าไปปีหนึ่งนะครับก็เหมือนว่าได้มีโอกาสรับเลือกเป็นเดือนคณะครับหลังจากที่ได้เป็นแล้วก็รู้สึกว่าก็เปลี่ยนไปนิดนึงครับเพราะว่าไปไหนมาไหนก็แบบมีคนเอ้ยหน้าคุ้นๆเลยครับก็รู้สึกว่าก็ดีใจที่มีคนจำได้ครับ ครับก็ผลงานที่ผ่านมานะครับก็ตั้งแต่เข้าไปในมหาลัยก็มีแสดงหนังสั้นของหอในของมช.ครับแล้วหลังจากนั้นก็เริ่มมาได้ร่วมงานกับ GMMTV นะครับก็ได้แสดงซีรีส์รักจริงปิงเกอร์ครับผมตอนรักนี้ไม่มีสูตรครับแล้วหลังจากนั้นมาก็ซีรีส์ล่าสุดเลยครับก็เป็นซีรีส์รุ่นพี่ครับรุ่นพี่ Secret Love ก็รับบทเป็นน้องเอกครับ ก็เล่นคู่พี่โทนี่กับพี่โฟแล้วก็มีอย่างนึงก็คือรายการเธอเที่ยวไทยครับได้มีโอกาสเป็นแขกรับเชิญก็ได้รับฉายาคุณยายแปมเรียกว่าหลานรักยายครับก็ที่ได้มาเพราะว่าก็ไม่รู้ยังไงเหมือนกันแต่พี่แปมอยู่ดีพี่แปมก็เรียกว่าหลานหลานก็คือเหมือนว่าเป็นคำติดปากของพี่แปมเงี้ยครับก็หลังจากนั้นก็กลายเป็นหลานยายไปเลย ครับผมช่วงนี้ก็อ่านหนังสือครับเตรียมสอบติวเข้มนะครับแล้วก็มีเรียนพิเศษเพื่อเตรียมสอบเป็นนักบินครับผมเอาจริงตอนแรกผมก็ไม่รู้ครับว่าอยากจะเป็นอะไรครับแต่ก็ได้มีโอกาสไปคุยกับพี่พี่เขาก็ได้พูดถึงว่าอาชีพของกัปตันเป็นยังไงแล้วก็ มีความท้าทายได้ท่องเที่ยวได้เดินทางครับก็เลยรู้สึกว่า เราอยากลองเราอยากเป็นนักบินนอกจากไปติวอ่านหนังสืออะไรครับก็ยังมีฟิตเนสไปเข้าฟิตเนสไปออกกำลังกายไปดูแลตัวเองครับ เสน่ห์นะครับอาจจะพูดถึงรอยยิ้มมั้งครับเห็นมีคนทักหลายคนว่าผมยิ้มแล้วก็เอ๊ะเหมือนเป็นคนละคนครับเพราะปกติผมชอบแบบทำเป็นหน้านิ่งๆถ้าเป็นอวัยวะที่ดึงดูดเพศตรงข้ามนะครับก็ผมคิดว่าน่าจะเป็นดวงตาครับว่าตาผมรู้สึกว่ามันจะแบบเหมือนจะตกๆนิดนึงเหมือนจะแบบอุ้ยดูน่าสงสารดูแบบอ้อนๆเงี้ยครับผมน่าจะเป็นอวัยวะที่น่าจะดึงดูดเพศตรงข้ามนะ สาวในสเปคของผมอะครับ ก็จะไม่มีที่เป็นแบบหน้าตายตัวหรืออะไรครับแต่ผมชอบผู้หญิงที่รอยยิ้มครับถ้าผู้หญิงยิ้มขึ้นมาเนี่ยอาจจะทำให้ผมสนใจได้ครับเป็นคนโรแมนติกไม่เก่งครับเป็นคนพยายามจะโรแมนติกมากกว่าพยายามอยากดูว่า แฟนคนอื่นเนี่ยเฮ้ยเขาเซอร์ไพรส์กันยังไงเขาเติมความรักให้กันยังไงครับแล้วก็พยายามจะทำแล้วก็นิสัยส่วนตัวคือขี้อายอยู่แล้วก็เลยไม่รู้ว่าเอ๊ะจะทำอย่างนี้แล้วเอ๊ะต้องทำยังไงเซอร์ไพรส์แล้วแบบเราก็ปิดความลับอะไรไม่ค่อยเก่งครับก็สิ่งที่จะฝากให้สาวๆนะครับก็ฝากติดตามนะครับก็ซีรีส์เรื่องใหม่ที่กำลังจะมาก็รอดูกันนะครับว่าผมจะได้เล่นเรื่องอะไรแต่รับรองว่าแซ่บแน่ๆครับก็ตอนนี้ก็พยายามจะฟิตหุ่นอยู่ฝาก IG ของผมนะครับน้ำมนต์_กิตนัยครับ หล่อต้องแชร์